จะไปดีเมือกี้พบกับลินดาซาล่าวันนี้ลินดาจะพาทุกคนไปประเทศไทยจากที่เราบคอยมาสองสามปีวันนี้เฮากะจะไปประเทศไทยไปประเทศไทยกับเอือเอ้อทริปนะทุกคนเพราะว่าเรามีเงินดีที่ไทยนี่แล้วก็น้องแลันนะาไปตอนนี้เขาเข้าไปเฮ็ดฟื้มกันดีกว่าเฮ็ดเอกสารผ่านเด่นไปทุกคนลินดาจะพาทุกคนไปนำกันเลย นี่อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศบรรยากาศกนมันนี้ก็คือควรหลายเนาะก็คือควรหลายอยู่แนละแต่ว่าดินดามาสาวมันก็คือโบรันหลายแห่ง <c oughs> <c oughs> ตอนนี้เฮากำกำลังเฮ็ด่า,าเด็กมีปื้มเนาะลินดามีปื้มกับปัดซีนัคซีนเฮ็ดปื้มหนึ่งตีตอละตอนได้หนั่งรอในเดอิย,อยางไราะลินดาก,กับเือนลืมเลยทุกคนกจัาเรา ออก y YouTube กับพี่หน่อยบอกเข้าไปติดตามหน่อยสิถ่าย YouTube อยู่นะเนี่ยสวัสดีก่อนสวัสดีครับทั้งอยู่ที่ฉันน่าจะไปถึงไทยเออกำลังจะไปประเทศไทยตอนนี้เนาะแล้วก็กดไลค์โออก,กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดซับสไคร้ อโอ้<ด>อย่า,ยาได้หนึ่งเสียงสไคร์เบอร์ด้วยนี่ฝากติดตามหลาเดี๋ยเดอ้อทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ด้านนะทุกคนตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ด้านคือต้องได้ลาวเด็กๆไปด้วยเพราะว่าเด็กๆก็เป็นลูกซออไทยลาวหมดเลย <c oughs> อันนี้ก็ไทยลาวอันนี้ก็ไทยลาวทุกคนนี่และตอนนี้เลนดาก่ะได้รอทานนะทุกคนตื่นเต้นเฮง อันนี้ก็คือยูด้าแล้วเฮ้ยมื่อคือนนี่ก็นอนบวรับเลยเพราะว่าดีใจที่จะได้ไปเทีเ่ยวประเทศไทยนะทุกคน คุตัวนี้พอเรากกำลังข<า>ีามัวข้ามขั้มิตรภาพไทยลาวน้องคายสน้อยสน้อยดีใจไหมดีใจเออจะไปเที่ยวดีใจถ่ายมุมด้วยถ่ายมือกินดาบไปที่นั่นด้วยเอาแล้วตอนนี้นดักดากระดิ่งหัวที่ด้านไทยแล้วนะทุกคนตอนนีก้กำลังรอทางข้ามไปถามว่ายากบ้ข้ามในช่วงนี้อ่าลินดาตอบได้เลยว่ามันกะ บบยากเลยกับโบง่ายเลยเพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาใช้เวลานู่นนั่นนี่แบบเออจำนี้ไทยนั่นรู้สึกว่ามันดนก้อนตอนที่ตอนที่ปีกองก้อนหรือว่าลิดานดาลืมความซู้งึนั้นเลยกับโบงแล้วถามว่าปีนี้ไม่งกระเพลงขึ้นรู้สึกว่าอืค่าคามหรือว่าค่ารถไม่งกระเพลงขึ้นเลยทุกคน แต่ว่าเออเข้าใจนะโกเพราะว่าค่าคลองซิมในทุกมือนี่นะและการที่ลินดาไปมื่อนี้ลินดาก็จะไปในนําเอาื้อเอื้อทริปนะทุกคนไปเบื้องเฮือนแล้วก็ไปเบื้องเฮือนแล้วก็ไปลิ้นอุดรไปลิ้นอุดรแล้วก็นอนคืนนึ่งแล้วเขาก็จะได้กลับนี้ก็เอาเด็กๆนอนไปซื้อโคกซื้อเครื่องเพราะว่าลินดาก็มีหลายซิ่งเลยที่อยากได้แต่ถ้าถามว่า ยังคือบุหันไปกับเออไปเล่นกับไปตัวเอหรือว่าบุหันไปหายปิ้นอ่ารอบนี้ลินดาข้ามาลองก้อนรอบนี้หันยังบบบูฟ้าไปใส่นะทุกคนเพราะว่าลินดาอยากหูว่าอ่ามันยากวหรอือวาจังไดลินดาเลยมาลองก้อนนะถ้าว่ามีโอกาสอะไรจึงได้หูวว่ามารอบสองจึงได้หูวว่าเออเราต้องฮ็นนดแนวใดเออประมาณนี้อืมเมนวอสน้อย ยิ้มใส่กล้องนิดนึงอืเจ้าเป็นยูทูบเบอร์นะทุกคนจะบ่ม่าอีมเลย <c oughs> อะไรล,ลินดากจะเจ้ถ้าเป็นรยารยะระยะายทุกคนได้เบิ่งเดอ้อสบายดีตอนนี้ลินดากก็มาเซ็นพายแล้วตอนนี้มากินข้าวโอ้ยมากินข้าวอยู่เซ็นพายหนกอันพายหนักตำ อ่อก็เัอเองอะมาเซ้นท่าแทนก็มันจะมีซาบูราเมนมีซูซีมีนุมมีนี่รินดาบุก,กิรินดามาก,กินตำมจะมาไกลทำไมเท่าทีมากินกมนนีอันนี้กับคนหลายเอ,เองเพราะว่ารินดางยางว่าจะริเวิหานะทุกคนลินดาจะเพิวัาหานดคนหลายมีจางก็เป็นข้าวหนะอือ จะไมด้เน้นล้ว่ารูร้านเราได้เน้นะทุกคนเอาแค่ที่กินตัวเองกินได้นะเพราะว่าดินดาเคยกินอเนี่ยเขาลูมาลาบโคดขอบคุณมาอีกนะซาบูดินดาทำมาก็เลกันเลยมาเนี้อปลาสรจางสามชั้ทุกคนทอดทอดเองทอดทอดลาเออรดีดู อเอออะไรก็แกงหมูย่าว่าไเพิ่มบรรยากาคนยน่า,าดีก่มามน,นี่มาแล้วทุกคนอันนี้ก็คือมี่บะทับทิมทอดทอดมะเขือประมาณนี้แหละประมาณนี้อันนี้แกงหมูแกงหมูวอ ปลาแดงสุกนะทุกคนลิดาสร้างมันมเห็นน้อยไปเพด้็นมากเลยอันนี้ก็คือเมนูที่มือ้อแรกที่ลิดามากินเนาะทุกคนเพระว่าเจะปาทัพพมีบุหันเคยกินจะลองสีเมืองนทุกคนว่มามาันสีเซบสำหรับ น,นีลินดัก,ก็ได้เต็นต์นึ่งย่างมาคือได้เด็กมาได้เด็กมานึ่งอาะยังพันได้อย่างเลยเพราะว่าหาจะเข้ามายิงซุกกล้องหน่อยนี่ๆไปทำไปซอกซื้ออย่างจัดแต่ว,ว่าลินดักกทีวอ็นทีไวเซื้อแล้วจิ้มให้ทุกควรเบิงเอาเพราะว่ายังซื้อหลายย่างเลยมูสุกเมื่อยแล้วมืดไฟแล้วมาตั้งแต่เ้าอันนี้ก็เป็นเวลา เปลี่ยนเวลาสี่โมงแรงแล้วหมาตั้งแต่เก้าโมงจนตอนนี้สี่โมงแล้วอะไรค่ะจะไปเลาะเพื่อ,อก,กันเลยว่าลินดาจะไปใสต่ต่อิดตามเบิรงเลยเด้อและตอนนี้ลินดาก็ได้มาฮอดเออเหอใอทิพยระนัคนอันนี้ก็คือหมู่บ้านสีวลีอยู่ที่อุดรอุดรธานอีอันนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านลูบ่ลินดาก็บบอลลูนะก็ อก็สวยจริงกรยองคัะว่ามันสวยอีห่ีทุกคนนี่ลินดาจะมาให้บึง้งอันนี้ก็คือทางในหมู่บ้านเนอะทุกคนตอนนี้ลินดาไปเลาะมาสามซี่รอบแล้วก็คือเมื่อยแหงลินดาก็ไปซอบแต่กับบุ้งมูนะ่ะก็ไม่ได้ซื้ออย่างไยเพราะว่าอ่าเวลามันโฟแหงอะ่ะ <c oughs> ก็คือแรกมามันก็อะไรอะ่ะมันไ่ค่อยคุ้มบ่ะ แต่กับบงหัวสิซูยอย่างเพราะว่ามันบริต้ตงจากประเทศลาวเลยและตัวนี้อยู่บ้านอ่าซีวลีสวยมากทุกคนอมวันนี้ก็นอนนี่คืนหนึ่งหรือว่าสองคืนแล้วค่ะก็คอยกลับลาวแล้วลินดะาจะมาเล่าให้ฟังว่าการที่มาเที่ยวไทยก็คือความรู้สึกหลายปีที่ผ่านมากะมันรู้สึกว่าอ่าโอเคขึ้น ทุกอย่างมันก็แป้กตาไปหลายขึ้นใชนะแต่ก็ความมู้ซึกก็ยังดีคือเก้าเนาะทุกคนคก็นยังแบบว่าเออยังมักการเที่ยวไทยเหมือนเดิมอแต่มากับบริยากเนาะทุกคนียนดาก,กับว่ามันบริยากและมันก็บ,บริง่ายเนาะถ้าว่าใครยังมาก็ลองศึกษาเบื้งองลินดานเฮ็ดปื้มสามมือสองคืนมาเฮ็ดปื้มได้ปีหนึ่งก็จะประมาณนี้บัวได้อันเฮ็ดพสป,ปอร์ตเนาะทุกคน อาเินดากับยมพันหูว่าตัวเองสิฮหตพัสโปดีหรือโบอันนี้ก็ขอลองไปเก็บเบื้องก่อนลงไปทบทวนเบื้องกอนแล้วเนดาก็จะย่างอ้อมหมู่บ้านให้ทุกคนในเบื้องนอ้มันเป็นแนวไหหมู่บ้านซีเบรีนี่ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะคือสวยเฮงอะดินดาเพิ่งเห็นว่าเหมือนคนไทยเขาเป็นแบบนี้นี่ทุกคนเขามีอีหย่งอีหย่างเมื่อกี้นี่นะเินดาบุกหู ถ้าใครหงบอกลินดาเดี่ยดูนี่ก็จะประมาณนี้สวยๆนะทุกคนก็นจะประมาณนี้เลยเพื่อคนจังหวัดอื่นบม่เคยเห็นเลยเออคือลินดาแต่หลายคนก็น่าจะเคยเห็นนะเนาะอ่านี่ก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนเบื้องทีละน้อยทีละน้อยได้ทุกคนว่าเออการมาถ่ายครั้งนี้มว้วนหรือโบลิลนดาวะม้วนเนาะสำหรับหากมือแรกมาหัวทำม่วน,วนแต่ว่า อ่าเมื่อยมว้วนพร้อมเมื่อยพร้อม,อมต้องเตรียมแหงมาหลายๆคือลินดานนี่แหงน้อยกันเลยมันกันเลยแบบเออเมื่อยไปนะ